สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดหนึ่ง เป็นเหมือน FAQ หรือคำถามพบบ่อย เกี่ยวกับเครื่องดื่มตัวหนึ่งชื่อยาวนิดนึงนะคะ เครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์จาก Roxburghii และซูเปอร์ฟรุตรวม 6 ชนิดค่ะ
ครับ ชื่อยาวจริงด้วยครับ
เราจะมาลองดูกันค่ะว่าข้อมูลจากผู้ผลิตเนี่ยเขานำเสนอภาพของเครื่องดื่มตัวนี้ไว้อย่างไรบ้าง
ครับผม เอกสารนี้ก็ให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะ ตั้งแต่ส่วนผสมหลัก พวกซูเปอร์ฟรุต6อย่างที่ว่า แล้วก็ประโยชน์ที่เขาอ้างถึง กลไกการทำงานตามที่เขาบอก แล้วก็มีงานศึกษาอ้างอิงด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาลองย่อยข้อมูลสำคัญสำคัญจากเอกสารนี้กันนะคะ
ใช่ครับ มาทำความเข้าใจภาพรวมจากข้อมูลที่เขามีให้
งั้นเริ่มที่ตัวเครื่องดื่มเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ
ตามเอกสารเลยนะครับ คือมันเป็นเครื่องดื่มสกัดแบบเข้มข้นมาจากผลไม้ 6 ชนิด ที่เขาเรียกว่าซูเปอร์ฟรุตก็จะมี Roxburghii หรือกุหลาบป่าจากจีน ลูกยอฮาวาย ซีบัคทอนจากทิเบต ทับทิมแอปเปิลจากจีน และก็แอปริคอตจากอิตาลีครับ
ส่วนผสมหลากหลายจังค่ะ และจุดประสงค์หลักที่เขาบอกคืออะไรคะ
หลักๆ เลย คนเน้นเรื่องชะลอความแก่ความเสื่อม ยืดอายุเซลล์ หรือ cell longevity นั่นแหละครับ โดยใช้จุดเด่นคือสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นมาก
น่าสนใจตรงคำว่ายืดอายุเซลล์นี่แหละค่ะ ฟังดูซับซ้อนดี และในเอกสารเขาอธิบายกลไกไว้ยังไงบ้างคะ เหมือนจะมี2ส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ ปกป้องกับซ่อมแซม
ถูกต้องครับ แบ่งเป็น Protect กับ Repair ชัดเจนเลย ในส่วน Protect หรือปกป้องเนี่ย เขาจะพูดถึงค่าที่เรียกว่า SORAC ครับ
SORAC ไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะ ต่างจาก ORAC ที่เคยได้ยินไหมคะ
ใช่ครับ เขาเน้นความต่างตรงนี้เหมือนกัน SORAC เนี่ย เขานิยามว่าเป็นการวัดความสามารถต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์โดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะกับตัวซูเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระที่เกิดในเซลล์ เขาบอกว่าค่านี้สูงถึง 542,880 หน่วยต่อขวด
โห สูงมากเลย แล้วมันต่างจาก ORAC ยังไงนะคะ
คือ ORAC เนี่ย ส่วนใหญ่จะวัดความสามารถต้านอนุมูลอิสระแบบรวมๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนอกเซลล์ หรือที่เราได้เข้ามาจากภายนอก เป้าหมายมันจะเน้นลดสารพิษในเลือด ลดความเสี่ยงจากสารพิษสะสม แต่ SORC นี่คือเจาะจงไปที่การปกป้องข้างในเซลล์ ปกป้อง DNA เพื่อยืดอายุเซลล์โดยตรงเลยตามที่เอกสารอธิบายไว้นะครับ
อ๋อ เข้าใจภาพแล้วค่ะ เหมือน SORC เน้นป้องกันที่ต้นทางในเซลล์เลย
ประมาณนั้นครับ แล้วนอกจากการปกป้องโดยตรงด้วยค่า SORC สูง ๆ แล้วเนี่ย เขายังบอกว่าสารสกัด Roxburghii โชว์เสริมการทำงานของยีนในร่างกายเราด้วย
เสริมยีน ยีนอะไรบ้างคะ
มีตัวสำคัญคือ SOD2 ครับ ยีนตัวนี้จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ของเราเอง เอกสารอ้างว่าช่วยเพิ่มการทำงานได้ถึง 276%แล้วก็มียีน IL-4 ซึ่งเกี่ยวกับสารต้านการอักเสบในเซลล์ อันนี้เพิ่มขึ้น 3 เท่าใน 1 เดือน ตามข้อมูลที่ให้มา
ฟังดูเป็นการปกป้องที่หลายระดับเลยนะคะ ทั้งจากภายนอกและกระตุ้นภายใน
ครับ นั่นคือส่วนปกป้อง ทีนี้มาส่วนซ่อมแซมหรือ repair กันบ้าง
ค่ะ ส่วนซ่อมแซมนี่มีอะไรเด่นๆคะ
ส่วนนี้จะเน้นการฟื้นฟูเซลล์ครับ เขาบอกว่าช่วยเสริมยีน NADSCYN ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างพลังงานให้เซลล์ หรือ NAD นะครับ เพิ่มขึ้น 2.5 เท่าใน 1 เดือน
NAD นี่ที่แบบกำลังฮิตๆกันเรื่องชะลอวัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวเดียวกัน แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องเทโลเมียร์ครับ
เทโลเมียร์อ๋อ ที่เหมือนปลอกปลายเชือกรองเท้าคอยปกป้อง DNA ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปลายสาย DNA ของเรา เอกสารอ้างว่าสารสกัด Roxburghii เนี่ยช่วยเสริมการสร้างเอนไซม์ที่ชื่อ telomerase ซึ่งทำหน้าที่ซ่อมแซมเทโลเมียร์โดยตรงเลย มี TERC เพิ่ม 1.5 เท่า กับ TERT เพิ่ม 2 เท่า ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดเรื่องการชะลอความแก่ของเซลล์ เพราะเทโลเมียร์ที่สั้นลงเกี่ยวข้องกับความเสื่อมของเซลล์ครับ
โหลงลึกถึงระดับยีนระดับเทโลเมียร์เลยนะคะเนี่ย แล้วผลไม้เด่นๆ ที่เขาใช้อย่าง Roxburghii หรือทับทิม มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ พอจะเล่าได้ไหมคะ
ผลไม้เสริมอายุวัฒนะ เขาบอกว่าเด่นเรื่องวิตามินซีกับ P หรือไบโอฟลาโวนอยด์สูงมาก แล้วก็มีงานวิจัยอ้างอิงว่าช่วยหลายอย่างเลย ทั้งชะลอความเสื่อม เสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องหลอดเลือดหัวใจ ระบบประสาทอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ แล้วทับทิมล่ะคะ
ส่วนทับทิมเนี่ยก็มีฉายาน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์เหมือนกัน จุดเด่นที่เอกสารพูดถึงคือสารชื่อยูโรริทิน A ครับ ตัวนี้จริงๆ ไม่ได้มีในทับทิมโดยตรงนะ แต่เกิดจากแบคทีเรียในลำไส้เราเปลี่ยนสารอีกตัวเอลาจิแตนินจากทับทิม
อ๋อ ต้องอาศัยแบคทีเรียในตัวเราด้วย
ใช่ครับ แล้วสารยูโรลิทิน A เนี่ยเขาว่าช่วยเร่งกระบวนการกำจัดไมโตคอนเดรีย หรือโรงงานพลังงานในเซลล์ที่มันเก่าหรือเสื่อมสภาพแล้ว ให้เร็วขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่ามิโทฟาจีครับ
ฟังดูมีกลไกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วทีนี้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เขานำมาสนับสนุนล่ะคะ มีการทดสอบอะไรมายืนยันข้อมูลพวกนี้บ้าง
ครับ เขาก็อ้างอิงหลักฐานหลายระดับอยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกก็คือการทดสอบในห้องปฏิบัติการอย่างค่า SORC ที่ว่าสูงๆเนี่ย ก็วัดโดย Brunswick Laboratory ที่อเมริกา
ค่ะ แล้วมีการศึกษาในเซลล์โดยตรงไหมคะ
มีครับ เป็นการศึกษาการแสดงออกของยีนโดยใช้เซลล์มนุษย์นี่แหละ เลี้ยงด้วยสารสกัด Roxburghii แล้วก็ดูว่ายีนที่พูดถึงไปตอนต้นอย่าง SOD2 หรือ enzyme telomerase TRC TERT เนี่ย มันมีการทำงานเพิ่มขึ้นจริงไหมตามที่เขาบอก
แล้วมีการทดลองในสิ่งมีชีวิตบ้างไหมคะ นอกจากเซลล์
มีครับ เขาอ้างถึงการทดลองในหนอน C. elegans
อ๋อ หนอนตัวเล็กๆ ที่นักวิจัยชอบใช้ศึกษาเรื่องความแก่ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หนอนชนิดนี้เลย ผลคือพบว่าช่วยชะลอความแก่ของเซลล์ได้ 1.6 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มครอบคลุม แล้วก็มีข้อมูลเสริมว่าถ้าใช้ร่วมกับเครื่องดื่มอีกตัวที่เป็นมากิเบอรี่ จะชะลอได้ถึง 3 เท่า
น่าสนใจค่ะ แล้วที่สำคัญคือมีการทดลองในคนจริง ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่หลายคนสนใจ เขาบอกว่ามีการทดลองทางคลินิกในอาสาสมัคร ให้ดื่มวันละ 100 มิลลิลิตร
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะในคน
ตามเอกสารนะครับ หลังจากดื่มไป 1 เดือนเนี่ย พบว่าการทำงานของยีน IL4 ที่เกี่ยวกับการต้านอักเสบ กับยีน NADSYN ที่เกี่ยวกับการสร้างพลังงานให้เซลล์ มันเพิ่มขึ้นจริง
ค่ะ แล้วระยะยาวกว่านั้นล่ะคะ
พอครบ 3 เดือน เขาบอกว่าอาสาสมัครส่วนใหญ่ รายงานผลลัพธ์เชิงความรู้สึก คือ รู้สึกสดชื่นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ผิวพรรณดูสดใสขึ้น แล้วก็มีการวัดผลทางวิทยาศาสตร์ด้วย คือวัดความยาวของเทโลเมียร์ซึ่งพบว่ามันยาวขึ้นครับ
โอ้ มีวัดผลเทโลเมียร์ในคนด้วย ข้อมูลน่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ขอถามเรื่องการใช้งานจริงหน่อยค่ะ สถานะผลิตภัณฑ์ในไทยเป็นยังไง การผลิตส่วนผสมอื่นๆ นอกจากผลไม้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ในไทยเนี่ยสถานะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ แต่ถ้าที่มาเลเซียจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มทั่วไป คือไม่ใช่ยา การผลิตทำที่ไต้หวันครับ เขาเน้นว่าใช้การสกัดเย็นไม่ผ่านความร้อน ไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ แล้วส่วนผสมอื่นๆล่ะคะ นอกจากสารสกัดผลไม้
ก็มีส่วนผสมอื่นๆ บ้างเล็กน้อยครับ ตามฉลากก็จะมีเพคติน ซึ่งเป็นใยอาหาร หรืออาจจะช่วยเรื่องความข้น มีกรดซิตริก ช่วยควบคุมความเป็นกรด มีซูคราโลส เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล แล้วก็มีโพแทสเซียมซอร์เบตเป็นวัตถุกันเสียครับ
แล้วเรื่องน้ำตาลกับพลังงานล่ะคะ
ต่อหน่วยบริโภคที่เขาแนะนำคือ 25 มิลลิลิตรนะครับ ให้พลังงานประมาณ 10 กิโลแคลอรี่ มีน้ำตาลฟรุกโตสตามธรรมชาติจากผลไม้ประมาณ 2 กรัม เขาเน้นว่าไม่ได้เติมน้ำตาลทรายเพิ่มเข้าไป
ค่ะ แล้ววิธีดื่มกับการเก็บรักษาที่เขาแนะนำล่ะคะ
ครับ เขาแนะนำให้ดื่มวันละ 50 มิลลิลิตรสำหรับการดูแลทั่วไป หรือถ้าต้องการฟื้นฟูเร่งด่วนก็ 100 มิลลิลิตรต่อวัน อาจจะแบ่งเช้าเย็นดื่มก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ผสมน้ำเย็นดื่มได้นะครับ แต่ย้ำว่าห้ามผสมน้ำร้อนเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามน้ำร้อนนะคะ แล้วเก็บยังไงคะ
ขวดเขาเป็นแก้วสีชาอยู่แล้วเพื่อป้องกันแสง ก็เก็บในที่เย็นๆพ้นแสงแดดพอเปิดขวดแล้วเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นนะครับ จะเก็บได้ประมาณ 1 เดือน แต่ถ้าเปิดแล้วไม่ได้แช่เย็นเลย ควรจะดื่มให้หมดภายใน 1 สัปดาห์ครับ
ค่ะ ข้อมูลครบถ้วนดีค่ะ สรุปแล้วจากเอกสาร FAQ ชุดนี้ เครื่องดื่มตัวนี้เขาเน้นนำเสนอตัวเองว่าเป็นเครื่องดื่มซูเปอร์ฟรุตที่ทำงานลึกถึงระดับเซลล์เลยนะคะ โดยชูจุดเด่นเรื่องค่า SORC ที่สูง แล้วก็อ้างอิงผลการศึกษาต่างๆ ที่ชี้ว่ามีผลต่อการทำงานของยีนสำคัญสำคัญ ทั้งด้านการป้องกันอย่าง SOD2 IL4 และด้านการซ่อมแซมอย่าง NAD synthase และเอนไซม์ telomerase รวมถึงมีผลการทดลองในอาสาสมัครด้วย ทั้งเรื่องความรู้สึกสดชื่น และการวัดความยาวเทโลเมียร์
ใช่ครับ ภาพรวมคือเขาพยายามเชื่อมโยงส่วนผสม กับกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากๆในระดับเซลล์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็พุ่งเป้าไปที่แนวคิดเรื่องการชะลอวัย หรือ cell longevity นั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า จริง ๆ แล้วโภชนาการหรือสารสกัดจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันจะสามารถส่งอิทธิพลต่อกระบวนการแก่ชราที่ซับซ้อนในระดับพื้นฐานของเซลล์ อย่างเรื่องเทโลเมียร์หรือการแสดงออกของยีนได้มากน้อยแค่ไหน แล้วการที่เราไปเน้นกลไกเฉพาะจุดเหล่านี้มากๆเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบอะไรในระยะยาวที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ